บ่ทันมีดอกรถใหม่ๆ มีแต่รถเก่าๆจอดจนหญ้าท่วมล้อหมดแล้วอยู่สองคัน สวัสดีครับ ท่าน เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน เมื่อนี้ครับแอลนูแฟนเพจมาอัปเดตรถที่เหลืออยู่ในร้านเหลืออยู่ในสต็อกนะครับ มาฝากมาตอนท่านผู้ชมพิจารณากันอีกคือเก่าเช่นเดิม ตามเบิ่งครับผม นี่ครับนี่นี่นี่ รถตู้รถตู้ตัวนี้เป็นช่วงสั้นนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ลงในช่องมาเรียบร้อยครับนี่ปกติลงไว้เปิดไว้ หกหมื่นเก้า แล้วมาลงราคาอีกห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ เอาเมื่อนี้อยากขายนะครับ มาฝากมาตอนท่านผู้ชม ให้ได้ตัดสินใจเร็วขึ้นครับ นี่ทะเบียนนี่เต็มๆนะครับ ทะเบียน อ่าเบิ้งทะเบียนก่อนครับกันยาหกแปดนะครับอ่ารถเครื่องยนต์ สอง แอล ดีมากนี่น่าใส่อีกขั้นหนึ่งสำหรับท่านที่มองไปอ่าเป็นรถแคมปิ้ง camper van เป็นรถนอนรถบ้าน นี่คันนี้บ่ควรพลาดครับ เอาไปจัดส่งองค์เครื่องจักหน่อยไปแต่งล้อๆครับ สตาร์ทบึมๆให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันครับคันนี้แล่นได้ทั่วประเทศเด้อฝากไว้ก่อนครับนี่เบิ้งครับนี่ดีสตาร์ทบ่ต้องเผาหัวครับ มีไฟแบตโชว์อย่างเดียว นั่น บ่ต้องเหยียบคันเร่งครับสตาร์ทบึมๆโลด แล่นได้อ้อมไทยแล่นได้อ้อมประเทศ เบิ่งทางในภายในเพิ่นครับ เบาะสวยครับเบาะไม่ขาด นี่เอาให้ท่านผู้ชมพิจารณากันครับความเดิมของรถประตูเพิ่นก็นี่ครับนี่บ่เคยเฮ็ดสีมาก่อนครับนี่ร่องรอยเดิมๆเพิ่นเด้อตรงนี้ก็แม่นครับนี่ครับนี่ให้ท่านผู้ชมพิจารณาสติกเกอร์ยังคือเก่าเหลือคือเดิม นี่ครับสติกเกอร์ นี่นะครับรถคันนี้เดิมที่เป็นสีเทาดำแต่เดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนใหม่เป็นสีขาวล้วนครับ อ่าเป็นสีขาว ให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเบิ่งครับในราคาพิเศษเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ <laughs> นี่เอามาลดราคาให้แล้วเครื่องยนต์ดีเซล รถนาไส้แล่นได้ทั่วประเทศภาษีบ่ขาดครับเล่มบ่ขาดทะเบียนเต็มๆเบาะก็ยังครบอีกต่างหาก นี่เบิ่งหลังคาเพิ่นครับ เอาไปแต่งเองนะครับเด้อไปแต่งเติมเองครับนี่เบิ่งท้ายเพิ่นยังเดิมๆเม็ดองเม็ดอากยังคือเก่าเหลือคือเก่าครับนี่ นี่เม็ดอากนะครับด้านไฟตัว บี ก็ยังยังคือเก่าครับ นี่ครับบ่งบอกว่ารถคันนี้บ่เคยตำนะเอ่อบ่เคยถูกชนท้ายมาแท้แน่นอนถูกชนข้างมาแท้แน่นอนครับนี่บอกให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานี่นะครับสำหรับรถตู้อ่าตัวนี้เป็นหัวจรวดหลังคาต่ำครับสำหรับนี่เบาะนี่ยังครบกระจกนี่เลื่อนได้ นี่เอาเดี๋ยวเปิดทั้งกระจกให้เบิ่งก่อนครับนี่ให้ท่านผู้ชมเปิดประตูข้างให้เบิ่งก่อนติดเครื่องอยู่นะครับ สตาร์ทอยู่นะครับตอนนี้ เบิ้งแถวเบาะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เบาะเพิ่นมีอยู่สิบเอ็ดที่นั่งนะครับรถคันนี้เนาะพื้นเป็นพื้นเหล็กครับบ่ทันได้สอด แต่ว่ามีรอยเจาะรอยหู้หัวน็อตนะครับ เป็นพื้นเหล็กเลย นี่สำหรับท่านที่มองหารถใช้งานเมื่อนี้นำมาลดราคาครับให้ท่านผู้ชมเอาไปใช้กันราคาพิเศษ ราคานี่บ่ลดนะครับเด้อ บอกไว้ก่อนว่าไม่ลดราคาอีกแล้ว <laughs> นี่ครับนี่จอดไว้จนว่าหญ้าท่วมล้อ ล้อยางกับพ่อใส่นะครับล้อยางก็น่าใช้ นี่เอาเปิดเครื่องให้เบิ่งก่อน คือสตาร์ทง่ายเถอะรถเนี่ย <laughs> นี่ครับขายเพราะว่าอยากขายนะครับนี่อยากจะขายไม่อยากจอดนาน สำหรับท่านที่มองหารถใส่งาน เครื่อง สอง แอล เดี๋ยวขออนุญาตครับ เครื่องยนต์ สอง แอล ครับ เห็นบ่ ไอ้บ่ ให้เบิ่งก่อนครับ จอดอยู่ในเบิ่งก่อน บ่ไอบ่ฟงนะครับ ไม่ไอไม่ฟง <laughs> เบิ่งน้ำดูวนบ่ อืม เปิดให้เบิ่งครับน้ำ นี่น้ำนะครับเด้อ น้ำวนดีมากครับนี่ สำหรับท่านที่มองหารถตู้ เอาไปใส่งานเนาะ เมื่อนี้ครับมาฝากมาต้อนให้พิจารณากันพร้อมเล่มเอกสารล้นๆ ครับนี่ภาษีหกแปด สีเดิมๆบางๆครับพื้นไฟออกทุกจุดยกเว้นไฟถอย ครับส่วนแอร์มีนะครับแอร์มีเหมือนเดิมพัดลมแอร์ก็มีอยู่ใต้ท้องเพิ่นก็มีคือเก่า นี่ครับแอร์ แอร์บ่เย็นเด้อบอกไว้ก่อนครับ แอร์ไม่เย็นเอาปิดก่อนปิดเครื่องปิดเครื่อง แอร์ไม่เย็นนะครับ เอาชมเบิ้งครับพี่น้องสนใจมาเบิ้งเอาขายตามสภาพครับในราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับนี่เอา อ่าท่านที่สนใจหารถแลนรถใส่งานเมื่อนี้เอามาลดราคาให้แล้ว คันข้างๆครับก็ลดราคาอีกนี่เอา สำหรับท่านที่หารถเข้าหัวเข้าสวนซูซูกิแครี่จอดโดนไหลจนหญ้าขึ้นท่วมล้อ นั่นได้ขายเนาะเอาเมื่อนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเด้อ เอกสารล้นนะครับ เอกสารสามสิบ สามสิบเอ็ดตุลาหกแปดนี่ท่านนี้บ่ได้สตาร์ทให้เบิ่งครับเพราะว่าล็อกไว้แล้ว เออบ่ได้ไปเอากุญแจ เมื่อนี้ขายกัน ตามสภาพครับราคาเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับรถ Suzuki Carry ครับเมื่อนี้เอามาให้ท่านผู้ชมมาลดราคาอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับจอดอยู่สองคันนี่ละ ครับนี่ท่านที่สนใจกริงกลางมาโหลดเด้อครับนี่ขายจริงครับขายจริง <laughs> อยากขายนะครับเอาฝากให้ท่านพิจารณากันเบิงเอาไว้แล้วอย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ